ก่อนที่จะไปรับชมรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษดีๆ ส่งท้ายปีกับ BENZ NK The Final Call นะครับ ลดจัดหนักสูงสุด ห้าแสน บาท โอกาสสุดท้ายนะครับ ที่คุณได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยในราคาที่ดีที่สุดแห่งปี พร้อมรับส่วนลดสูงสุดจัดหนักจัดเต็มสูงสุด ห้าแสน บาท ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้น สนใจเข้าไปชม Catalog Online ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม เรามีรถเบนซ์ที่สวยให้เลือกมากกว่า สองร้อย คัน ห้ามพลาดกันเลยนะครับ วิ่งน้อยเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลครับ กับ Mercedes-Benz A สองร้อย AMG Dynamic คันนี้นะครับ คันนี้นะครับวิ่งน้อยมากๆ หนึ่งหมื่นสามพัน โลนะครับ ได้รถสภาพเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับ และที่สำคัญเป็นรถ segment ที่เรียกได้ว่าทั้งประหยัดนะครับ แล้วก็นั่งสบายได้แถมได้ตัวท็อป AMG ด้วยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ เบนซิน หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เทอร์โบนะครับ สาม สูบ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อนแบบล้อหน้านะครับ เน้นการใช้งานที่ประหยัดนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกเท่านั้นเองนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Radiator Grille นะครับ แล้วก็ตกแต่งสีพิเศษ High Gloss Black ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวไฟหน้าเขานะครับ มาพร้อมกับระบบ แอล อี ดี High Performance มี Daytime Running Light ในตัวโคมไฟให้เรียบร้อย หลาย ๆ ท่านนะครับอาจจะเรียกตัวนี้ว่า Baby ซี แอล เอส นั่นเองนะครับ นี่ข้างหน้าเนี่ยเหมือน ซี แอล เอส เลย ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็ก Double Spoke ครับ AMG ขนาด สิบแปด นิ้วด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็นุ่มสบายนะครับ เวลาเปลี่ยนยางก็ไม่แพงจนเกินไปด้วยนะ โอ้โห คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ประตูทั้ง สี่ บานมาพร้อมกับระบบ Keyless Go นะครับ และรุ่นนี้นะครับ ให้ตัว Blind Spot Assist มาด้วยนะครับ เตือนจุดบอดของตัวรถนั่นเองนะครับ ดูดีไซน์หน้าท้ายกันดีกว่า ไฟท้ายดีไซน์ใหม่โฉบเฉี่ยวนะครับ แล้วก็เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ นี่เวลาเราเปิดไฟก็จะเป็นแบบรูปทรงแบบนี้นะ ดูสวยงามนะครับ กันชนด้านหลังก็เป็นแบบ AMG เหมือนกันนะครับ ให้ปลายท่อคู่ด้วยนะครับ มี diffuser ด้านท้ายนะครับ แล้วก็มี Parking Sensor ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้อ่าลองเปิดดูท้ายด้านหลังสิ กว้างประมาณนี้เลยนะครับอ่าสายใส่ของข้างหลังเนี่ยก็ใส่ของนี่เต็มที่นะครับ กระเป๋าเดินทาง สอง ใบใหญ่เนี่ยใส่ได้สบายๆเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะครับเรามีให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะครับ เข้าเยี่ยมชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม ของเราได้เลยนะครับ หรือว่าสนใจ Benz A สองร้อย คันนี้นะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในนะครับกว้างแล้วก็นั่งสบายนะครับ ตัวเบาะเขาแอบเนี่ยเป็นแบบทรงสปอร์ตด้วยนะครับ หนัง Dinamica Microfiber ผสม Black Artico นะครับ แล้วก็เดิน stitch ด้ายสีแดงนะครับหน้าแบบสปอร์ตเลยนะครับ ตัวนี้ได้เบาะ Memory คู่หน้านะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อม Memory สาม จุดด้วยกันนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับก็ได้เป็นพวงมาลัยแบบตัวท็อปด้วยนะครับอ่าสปอร์ตท้ายตัดนะครับ แล้วก็มี Paddle Shift ได้ระบบ Touch Control ตัวใหม่ของตัวพวงมาลัยเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญนะครับที่สวยงามในรุ่นนั่นก็คือตัวหน้าจอยาวๆแบบนี้เลยครับ นี่ที่ชอบก็คือสามารถปรับฟังก์ชันตัวแสดงผลได้นะครับ นี่เราปรับแบบสปอร์ต อ่ามันก็จะออกมาเป็นแบบสปอร์ตให้เลยเห็นไหมครับโอเค หน้าจอ สิบสองจุดสาม นิ้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบ touch screen ด้วยนะครับมีตัวกล้องถอยหลังด้วยเนาะตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับนี่ไฟ Ambient Light อย่างหนึ่งก็สวยนะครับรุ่นนี้ก็คือนี่ตรงช่องแอร์นะครับแล้วก็ตรงคอนโซลเนี่ยเขาจะฝังตัว Ambient Light ให้ด้วยเนาะ รวมถึงแผงประตูด้านข้างนะครับตัวนี้ก็สามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ สีด้วยกันนะครับแอร์เป็นแบบ One Zone นะครับอ่าดีไซน์ของเขาก็จะมาปรับมาอยู่ตรงนี้หมดเรียบร้อยแล้ว โอเค ตรงกลางนะครับมีช่องวางแก้วนะครับ แล้วก็มี Wireless Charger ให้ด้วยเนาะ ถ้าเราปิดออกมาก็จะเป็นสี Black Piano นะครับ ดูหรูหรานะครับ แล้วก็ใช้ระบบ Touch Control รุ่นใหม่แล้วนะครับ บางนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ โอเค มี Parking Pilot ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็มีระบบ Parking Pilot ให้ด้วย โอเค เราไปลองนั่งดูด้านหลังของรถคันนี้นะครับ ถึงจะเป็นรถ segment ที่เล็กนะครับ แต่ภายในนะครับต้องบอกเลยว่ากว้างกว่าตัวเดิมค่อนข้างมากเลยนะครับ นั่งสบายด้วยนะครับ นี่โอเค วัสดุเบาะหนังนี่ก็จะเป็นหนังแบบเกรดเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี-C ให้ หนึ่ง ช่องด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะครับเนื่องจากเป็นรถที่เล็กนะครับ ช่องแอร์สำหรับด้านหลังเนี่ยก็เลยจะไม่มีนั่นเองนะครับ โดยรวมตั้งสบายนะครับ สรุปกันอีกหนึ่งทีนะครับ กับ Mercedes-Benz A สองร้อย AMG Dynamic คันนี้นะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยังมี warranty ถึงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ เลขไมล์น้อยเป็นแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ช่วง BENZ NK Final Call นะครับลดไปเลยครับ หนึ่งแสน บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านี้นะครับ ไมล์ก็น้อยได้ทั้งตัวท็อป AMG ในราคาเบาๆเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ มาที่ BENZ NK ของเรานะครับที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยครับ